หรือถนนเขาดีจะตาย แต่รถตัวเองอะรถ ไม่ได้เรื่อง
เออ
มันต่อให้ถนนของสภาพชุมชนเขาพร้อมยังไง
ใช่ใช่
มันก็ไปไม่ได้
ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านระกา สำนักงานสลากกินแบ่งสงเคราะห์ 74 สถานศึกษาแห่งความรู้และความอบอุ่น ที่นี่เราเชื่อมั่นว่าการเรียนรู้ที่ดีต้องเริ่มต้นจากการสร้างความสุขและความเชื่อมั่นในตนเองของผู้เรียน
ผมนายสันติศักดิ์สุขสนิทตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านระกาสำนักงานสลากกินแบ่งสงเคราะห์ 74 พื้นเพเดิมเป็นคนอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ ตลอดระยะเวลาในการทำงานได้ยึดหลักการมองภาพรวมของการศึกษาและชุมชน โดยจะเปรียบ ว่าตัวเองเป็น คนขับรถยนต์ สภาพรถจะสมบูรณ์จะแรงก็ขึ้นอยู่กับบุคลากรข้างในบุคลากรข้างในผมก็เปรียบเทียบ เป็น เครื่องยนต์เป็นเบรกเป็นอุปกรณ์ต่างๆส่วน รถของเราเนี่ยจะเร็วจะแรงขนาดไหนก็ไม่ได้ว่าจะไปวิ่ง ตามกำลัง ศักยภาพของรถเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่จะต้องมองดูก็คือชุมชนและก็มองเด็กสภาพชุมชนผมจะเปรียบให้มันเหมือนกับถนนในบางท้องที่ก็จะเป็นถนนลาดยางเป็นถนน ซุปเปอร์ไฮเวย์เป็นถนนคอนกรีตซึ่ง เวลาเราจะขับเคลื่อนเราจะต้องมองความสมดุลระหว่างรถกับถนนเพราะถ้าไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุในระหว่างการปฏิบัติงานได้
โรงเรียนบ้านระกา สำนักงานสลากกินแบ่งสงเคราะห์ 74 ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการสันติศักดิ์สุขสนิท ที่ได้มุ่งเน้นกระบวนการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ส่งเสริมและพัฒนาครู ให้สามารถจัดการเรียนการสอนที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ และส่งมอบประสบการณ์จริงแก่ผู้เรียน ผ่านรูปแบบการจัดการเรียนรู้ Active Learning ที่ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ สืบค้น ซักถาม และร่วมกันสร้างความรู้ด้วยกันในชั้นเรียน โรงเรียนของเรามีหลักสูตรที่หลากหลาย สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและชุมชน ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการ ศิลปะ ดนตรี กีฬา และทักษะชีวิต เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้พัฒนาความสามารถของตนเองอย่างเต็มที่ โรงเรียนบ้านระกาของเราได้รับการพัฒนาจนมีความพร้อมเกือบทุกด้าน เพื่อหวังที่จะสร้างเด็กและเยาวชน ให้เติบโตเป็นกำลังทรัพยากรมนุษย์ที่เข้มแข็ง ผ่านผลงานและความสำเร็จอันเป็นที่ประจักษ์มากมาย ครูและนักเรียนของเราสามารถแสดงความสามารถและคว้ารางวัลในหลากหลายเวที ทั้งในระดับเครือข่าย เขตพื้นที่ และระดับชาติ ที่นี่เราไม่เพียงแต่สร้างนักเรียนที่มีความรู้ แต่ยังมุ่งเน้นการพัฒนาความเป็นมนุษย์ การเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และการทำงานร่วมกันในชุมชน เพื่อมอบความไว้วางใจให้กับผู้ปกครองนักเรียนที่ส่งบุตรหลานให้เข้ามาอยู่ในความดูแลของโรงเรียน เป็นครอบครัวที่อบอุ่น และพร้อมพัฒนานักเรียนไปสู่อนาคตที่สดใส
ตลอดระยะเวลาที่ผมได้ทำงานในหน้าที่ครูสายผู้สอนจนมาถึงปัจจุบัน ในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ต้องขอขอบคุณท่านผู้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้ร่วมงาน และก็ชุมชนที่ได้ให้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม จนงานสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ ตั้งไว้ได้เป็นอย่างดี ซึ่งผมก็มีความภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ในความสำเร็จของงาน เหล่านั้นแม้ว่าต่อไปนี้ตัวผมเองจะได้เกษียณอายุราชการ แต่ก็จะขอ ติดตาม คอยเป็นกำลังใจ ให้กับความสำเร็จและความก้าวหน้าของหน่วยงาน ที่ได้เกี่ยวข้องมาตลอดไป ท้ายสุดนี้ผมก็ขออนุญาตอวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็ ช่วยเป็น กำลังสำคัญของวงการศึกษาไทย เพื่อลูกหลานของเราจะมีความสุขมากถ้าได้เห็นระบบการศึกษาของประเทศไทยได้ช่วยพัฒนาให้ ลูกหลานของเราเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ แล้วก็ รอฟังข่าวดีจาก สถานศึกษาแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับผม ขอบคุณครับ <laughs>